มิกค์ ทองระย้าโพสต์แล้ว เลิกโบเมลดาจริงพร้อมเคลียร์เรื่องมือที่สามถึงตาของพระเอกสุดหล่อมิกค์ ทองระย้าชี้แจงกับปัญหาความสัมพันธ์รักร้าวๆกับนางเอกสาวโบเมลดา ที่ถูกจับจ้องหลังฝั่งของโบชัดเจนออกมายืนยันไปแล้วว่าความสัมพันธ์จบลงที่การเลิกล่ากันจริงๆ โดยหนุ่มมิกที่เก็บตัวเงียบมาตลอดได้เปิดใจเรื่องนี้สั้นๆผ่านโพสต์ว่า ผมขออนุญาตชี้แจงผ่านทางนี้ทางเดียวนะครับเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับน้องตามที่เป็นข่าวตอนนี้เราทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์แล้วจริงๆครับ เนื่องจากทัศนคติและมุมมองความคิดที่มองไม่เหมือนกันไม่มีเรื่องมือที่สามมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับ ที่ผ่านมาขอขอบคุณที่คอยสนับสนุนเราและขอบคุณความห่วงใจและทุกกำลังใจที่ส่งถึงเรามาตลอดนะครับ งานนี้มีเพื่อนๆและแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้พระเอกคนดังเป็นจำนวนมาก